โรคฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดดนะคะ ก็เป็นปัญหาสุขภาพที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่อากาศร้อนจัดๆอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ ปัจจุบันนะคะ ภาวะโลกร้อนค่ะ เป็นปัญหาที่ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญ เพราะว่านับวันเลยนะคะ อุณหภูมิโลกเนี่ยยิ่งจะมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะสำหรับประเทศไทยเราเองสภาพอากาศก็ร้อนจัดขึ้นทุกปีค่ะทำให้ประชาชนมีความเสี่ยงในการเจ็บป่วยหลายโรค เช่นโรคในระบบทางเดินอาหารที่เกิดจากการรับประทานอาหาร และก็น้ำที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนเข้าไป ซึ่งก็เกิดบ่อยที่สุดนะคะ แต่ว่าโรคที่มีการพูดถึงกันน้อยแล้วก็คนเป็นบ่อยในช่วงหน้าร้อนอย่างที่บอกไปก็คือโรคฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดดนั่นเองค่ะ โรคฮีทสโตรกนะคะเป็นโรคที่เกิดจากการที่ร่างกายได้รับความร้อนมากเกินไป จนทำให้ความร้อนในร่างกายสูงกว่า 40 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการทำงานของเซลล์ทั่วร่างกาย ถือเป็นภาวะวิกฤตที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวได้ ในส่วนของอาการที่พบเบื้องต้นในโรคนี้นะคะ ก็จะมีอาการเมื่อยล้า อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน วิตกกังวล สับสน ปวดศีรษะ ความดันต่ำ หน้ามืด แล้วก็จะไวต่อสิ่งเร้าได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีผลต่อระบบไหลเวียนเลือดนะคะ ซึ่งอาจมีการเพิ่มเติมได้อีกนะคะ เช่นภาวะขาดเหงื่อ เพ้อชัก หรือว่าไม่รู้สึกตัว ไตล้มเหลว มีการตายของเซลล์ตับ โอ้โห น่ากลัวจริงๆเลยนะคะ บางคนอาจจะมีอาการหายใจเร็ว มีอาการบวมบริเวณปอดจากการคั่งของของเหลว หัวใจเต้นผิดจังหวะ การสลายกล้ามเนื้อลาย แล้วก็ช็อก แล้วก็เกิดการสะสมของไฟบรินนะคะ จนไปอุดตันหลอดเลือดขนาดเล็กทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยล้มเหลวค่ะ หากปล่อยทิ้งไว้นะคะ หรือว่ามีอาการที่ไม่สามารถระบายความร้อนออกได้มากกว่า 2 ชั่วโมง อาจจะส่งผลกระทบที่รุนแรงต่อหัวใจ สมอง และก็ไต รวมไปถึงกล้ามเนื้อ อาจจะส่งผลให้เสียชีวิตได้ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะอันตรายถึงชีวิตด้วยนะคะ โดยเฉพาะอากาศร้อนๆแบบนี้ แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวนี้ต้องระมัดระวังเลยนะคะ โดยสาเหตุของโรคฮีทสโตรกนะคะ สามารถแบ่งตามสาเหตุของการเกิดโรคได้หลักๆอยู่มีอยู่ 2 ประเภทนะคะ นั่นก็คือ classical heat stroke นะคะ เกิดจากความร้อนในสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่ มีมากจนเกินไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็เกิดในช่วงที่มีอากาศร้อน พบบ่อยในผู้ที่มีอายุมาก แล้วก็โรคเรื้อรังนะคะ มักเกี่ยวข้องกับความผิดปกติของระบบประสาทส่วนกลาง อาการที่สำคัญก็คืออุณหภูมิของร่างกายสูง แล้วก็ไม่มีเหงื่อนะคะ ให้สังเกตให้ดีนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ อุณหภูมิร่างกายแบบสูงมากเลย แต่เหงื่อไม่ออกนะคะ ต้องสังเกตให้ดีนะคะ แล้วก็เกิดจากการออกกำลังกายที่หักโหมจนเกินไป ก็มักจะเกิดในหน้าร้อนโดยเฉพาะนะคะกลุ่มผู้ใช้แรงงานแล้วก็นักกรีฑานะคะ อาการก็คล้ายๆกับ classical นะคะ แต่ก็จะต่างกันกับประเภทที่จะมีเหงื่อออกนะคะ นอกจากนี้ก็ยังพบการ สลายเซลล์กล้ามเนื้อลาย โดยจะมีการแทรกซ้อนนั่นก็คือระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงนะคะ ระดับ ฟอสฟอรัสในเลือดสูง ระดับแคลเซียมในเลือดต่ำนะคะ มันจะตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็พบไมโอโกลบินในปัสสาวะด้วยนะคะ ใครเสี่ยงโรคฮีสโตรกบ้างนะคะ สังเกตกันดูให้ดีนะคะ แล้วก็บุคคลที่มีความเสี่ยงว่าจะเกิดโรคฮีสโตรกนะคะ หรือว่าโรคลมแดดภาษาบ้านเรานี่แหละนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือ ทหารที่เข้ารับการฝึกนะคะ โดยปราศจากการเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อม ในการที่จะเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนนั่นเอง เพราะว่าทหารเขาก็จะไปฝึกอยู่กลางแจ้ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีความเสี่ยง แล้วก็นักกีฬาสมัครเล่นนะคะ ผู้ที่ทำงานในสภาพอากาศที่ร้อนชื้น มีใครบ้างนะคะ ก็อย่างเช่น ช่างก่อสร้าง ช่างซ่อมหลังคา ชาวนา ชาวไร่ แล้วก็ตำรวจจราจรที่จะอยู่กับกลางแจ้ง แล้วก็ทำงานในแบบ outdoor แบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้สูงอายุเด็กเล็กนะคะ คนอดนอนนี่ก็ใช่นะคะ แล้วก็คนดื่มเหล้าจัด เพราะว่าแอลกอฮอล์จะกระตุ้นหัวใจให้สูบฉีดเลือดเร็ว แล้วก็แรงขึ้นจนช็อกได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากจนเกินไป ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง สัญญาณของโรคฮีสโตรกเป็นยังไงกันบ้าง เอามาดูสัญญาณกันหน่อยนะคะ
ค่ะสำหรับสัญญาณสำคัญของโรคฮีทสโตรกนะคะคือจะไม่มีเหงื่อออกค่ะตัวจะร้อนจัดขึ้นเรื่อยๆเราจะรู้สึกกระหายน้ำมากวิงเวียนปวดศีรษะมึนงงคลื่นไส้หายใจเร็วอาเจียนนะคะซึ่งก็ต่างจากการเพลียจากแดดทั่วๆไปนะคะที่จะพบว่ามีเหงื่อออกด้วยแต่ว่าโรคฮีทสโตรกนี้คือจะไม่มีเหงื่อออกนะคะหากคุณผู้ชมนะคะเกิดอาการดังกล่าวจะต้องหยุดพักทันทีไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งอยู่นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของวิธีปฐมพยาบาลผู้ป่วยฮีทสโตรกกันหน่อยค่ะ หากเราพบเจอผู้เป็นโรคลมแดดนะคะ หรือว่าผู้ป่วยฮีทสโตรกค่ะ สามารถช่วยเหลือเบื้องต้นได้โดยการนำผู้ที่มีอาการป่วยเข้าที่ร่มให้นอนราบค่ะ แล้วก็ยกเท้าสูงทั้งสองข้างเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ไปเลี้ยงสมองมากขึ้น แล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกเพื่อระบายความร้อนนั่นเองนะคะ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งประคบไปตามซอกตัว คอ รักแร้ เชิงกราน แล้วก็ศีรษะ ให้รวมกับการใช้พัดลมเพื่อเป่าระบายความร้อนไปด้วยค่ะ แล้วก็หากว่าคนนั้นนะคะยังไม่หมดสติก็ให้ดื่มน้ำเปล่ามากๆ แล้วก็ให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ในส่วนของวิธีการป้องกันโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกนะคะ หากเรารู้ค่ะว่าจะต้องไปทำงานท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อน ก็ควรที่จะเตรียมตัวโดยการออกกำลังกายกลางแจ้งอย่างสม่ำเสมอ ก็คือการวอร์มร่างกายไปก่อนนะคะนั่นเองนะคะ ก็คือออกกำลังกายอย่างน้อยก่อนที่จะไปทำงานอย่างน้อยสัปดาห์ละ
ค่ะ
3 ครั้ง หรือว่าครั้งละอย่างน้อย 30 นาที เพื่อให้ร่างกายของเราชินกับสภาพอากาศที่ร้อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ดื่มน้ำ 1-2 แก้วก่อนออกจากบ้าน ในวันที่มีอากาศร้อนจัดๆ แล้วก็ว่าหากว่าต้องอยู่ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อน หรือว่าออกกำลังกายกลางสภาพอากาศร้อนก็ควรดื่มให้น้ำให้ได้ชั่วโมงละ 1 ลิตรค่ะ แม้ว่าเราจะรู้สึกไม่กระหายน้ำแต่ก็ควรดื่มนั่นเองนะคะ แล้วก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีอ่อนๆ ไม่หนา แล้วก็น้ำหนักเบา มันจะสามารถระบายความร้อนได้ดีค่ะ ก่อนออกจากบ้านควรใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF 15 ขึ้นไป แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สวมแว่นกันแดดค่ะ สวมหมวก แล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดในวันที่อากาศร้อนจัดๆ ไม่อยู่ในรถที่ตากแดดด้วยนะคะพี่กุ้งเพราะว่าอุณหภูมิข้างในรถที่ตากแดดอยู่เนี่ยจะสูงขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้อยู่ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้หายใจได้สะดวก แล้วก็อากาศถ่ายเททำให้เราอาจจะรู้สึกสดชื่นมากขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้เผื่อว่าหากอยู่กลางแจ้งกลางแดดแบบนี้ แล้วทีนี้ก็อาจจะมีอาการแบบว่าเขาเรียกว่ามีอาการภูมิแพ้เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็ยังไม่แนะนำให้ทานยานะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าอาจจะมีน้ำมูกไหลแบบนี้หรือว่าเป็นภูมิแพ้ก็ควรที่จะดื่มน้ำก่อนนะคะ น้ำนี่คือสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ร้อนทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะ ก็ระมัดระวังกันไว้เพื่อถ้าหากว่าใครมีโรคประจำตัวก็ควรที่จะพกเรื่องของน้ำไปด้วยนะคะก็จะ
ใช่ค่ะ
ช่วยได้ในเบื้องต้นนั่นเองนะคะ